ส่องความยิ่งใหญ่บูชาราหู อั้ม พัชราภาจัดเต็มเพื่อนพ้องแน่นบ้าน สายมูเตลูต้องจัดเลยนาทีนี้ สำหรับดาวย้ายราหูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ กันยายน หลายคนไหว้เสริมดวง ขอความสำเร็จทั้งด้านการงาน การเงิน การใช้ชีวิต งานนี้เราจะได้เห็นเหล่าดาราเซเลบมาไหว้บูชาราหูแบบจัดเต็มจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคืออั้ม พัชราภา ปีนี้สาวอั้มก็จัดเต็มแบบทุกปีที่ผ่านมา ตั้งโต๊ะใหญ่อลังการ ร่วมไปด้วยเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง มาร่วมบูชากันจำนวนมาก เช่น เมย์ เฟื่องอารมณ์ หนิง ปณิตา เก๋ ชลดา มิก ทองระยะ ได ไดอาน่า ตอง ภัครมัย นาตาลี เจียวนำ เอ ศุภชัย ดีเจมะตูม และอีกหลายคน และที่พลาดไม่ได้หมอช้าง ก็ได้มาร่วมทำพิธีให้ในครั้งนี้ด้วย บรรยากาศการบูชาพระราหูในปีนี้ของสาวอั้มจะเป็นยังไง ลองไปชมกันเลยค่ะ